ค่ะ มาให้หายคิดถึงกันนะคะ แล้วก็ให้แอนนาหายคิดถึงทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณไดคิดถึงมากเลยค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง วันนี้มาในลุคปากแดงนะคะ ก็เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งถือว่าเป็นวันที่แบบ เราได้relax ตัวเองนะคะ ก่อนอีกประมาณ 2 วันเนอะวันที่ prelim แล้วก็วัน final นะคะ ใกล้แล้วนะคะทุกคน สนุกมาก ๆ เลยทุกคน ตอนซ้อม <laughs> จะบอกว่าตอนซ้อมอะก็คือแบบพยายามแบบใส่ผ้าใบมากเพราะถนอมเท้านะคะ จะได้แบบเออไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไร แต่ตอนเต้นคือลืมไปเลยว่าใส่6นิ้วนะคะ สุดยอดจริงๆลุ้นมากตอนลงจากรถนะคะ <laughs> ทุกวันคือวัน final นะคะ วันนี้คือทุกคนลากราตรียาวหมด นางงามมี 80 คนนะคะ ทาปากแดงไปแล้ว 78 คนงงมากแอนนาคือหนึ่งในนั้น ขอบคุณค่ะ ภูมิใจมาก ขอบคุณค่ะ รู้สึก วันนี้รู้สึกเต็มที่มาก รู้สึกเต็มที่กับเส้นทาง Miss Universe มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองได้เป็นตัวเองบนเส้นทางเนี่ยในแบบเป็นเส้นทางความฝันนะคะ ภูมิใจมาก ๆ เลย ก็หวังว่าทุกคนจะม่วนๆสนุกกับแอนนานะคะ โอ้ดูกัน 6,000 คน ตอนนี้เป็นตอนสายๆของทุกคนใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาแรงมาจากไหนดีดมาก ทุ่มสุดตัวค่ะ เอาแรงขุดทั้งหมดมาจากแรงในอนาคตเอามาใส่นี่ให้หมดเลยนะคะ อนาคตหน้าๆนะคะ ไม่ใช่อนาคตวัน final ลงจากรถคือกรี๊ดมากลูกสาวสวยลงจากรถก็คือเต้นเลยนะคะ เราเป็นนิวออร์ลีนเป็นเมืองแห่งดนตรีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเต้นแบบเต้นรับเลยแอนนาเต็มที่ทุกวันเลยขอบคุณมากค่ะทุกคน พรุ่งนี้วันที่10 11 12 13 14โอ้ย4วันเอง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะ แอนนาอยู่ที่นี่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ <sighs> ดีใจค่ะ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ลูกเมด Hi, I live now. I live now.
Oh, okay, sorry.
โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้แอนนาก็กำลังจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะซ้อมในครั้งสุดท้ายก่อนวัน prelim นะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเลย Love you guys, love you everyone. Thank you so much and I'm so fun today นะคะ Bye.